อ่ะเริ่มมาแล้ววะเนี่ย เราจะทำการปิด position นะครับอ่ะปิดโซนนี้ก่อน ชุดแรก เมื่อกี้เราปิดไป 1,131 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะฮะ ไปดูกราฟวันนี้กันหน่อย กราฟวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ กราฟวันนี้เนี่ยราคาเนี่ยเขาดันขึ้นไปปึ๊บนะครับ แล้วก็เคลียร์ไส้1ไม่ถึงไส้2ไส้2อยู่ที่ปลายไส้นี้นะครับ ประมาณ 1937 ไปเคลียร์แล้วทีหนึ่ง แต่วันนี้เนี่ยมีการเปิด gap ขึ้นมานะครับ คือตลาดเปิดมาปุ๊บนะครับ ดัน gap ขึ้นมา วันศุกร์เนี่ยเขาปิดแถวๆประมาณ 1921.12 นะครับ แล้วก็เปิด gap ขึ้นมาประมาณ 1924.66 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาเคลียร์ gap นิดนึงนะ เหลือพื้นที่นิดเดียวนะครับ เข้ากลุ่มโค้ชยังไงนะครับ เข้ากลุ่มพี่ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยครับ ไปที่หน้าช่องโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นนะครับ แล้วก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นี้นะ บอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มฟรีนะฮะเอาจริงๆกับผมแอบมองว่าควรจะเป็นฝั่ง buy นะครับ เพราะอะไรถึงเป็นฝั่ง buy นะฮะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจุดนี้คือจุดที่เด้งได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านนะ ถ้าเรามองเนี่ยผมจะดูชุดของการที่ราคาเนี่ยเขามีการ swing high แล้วก็ swing low นะครับ ซึ่ง swing low และ swing high ชุดข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับ swing low swing high นี้นะครับนะแล้วก็มีการลงมาเคลียร์ 61.8% แล้วเด้งเห็นปะทีนี้ 61.8% ตรงนี้ที่เขาเด้งเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเรามองกลับไปเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็น demand zone ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้เป็นจุดนัยยะสำคัญนะครับ คือ 61.8% นะครับเขาลงมา retest ทีหนึ่งแล้วก็ดึงกลับถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหน้า buy ตรงนี้ยังมีแรงซื้อเข้ามานะครับ มองหน้า buy ครับวันนี้ ผมอาจจะมองไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ แต่ผมมีเหตุผลในการที่แบบเล่น buy นะ เพราะว่า 61.8 เราเด้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ไม้ buy ที่โซนนี้ไม้หนึ่งนะครับ <coughs> อ่ะใกล้ๆโซนนี้ผม buy อีกไม้หนึ่ง ที่ใกล้ๆโซนนี้เลย ลองดูว่าเขาจะเด้งหรือเปล่านะครับ นี่ดันไปทีนึงนะ ตรงนี้มีแรง buy นะฮะโดยธรรมชาติแล้วนะครับ ถ้าชนตรงนี้ก็จะทะลุก่อน แล้วดึงกลับ แต่ถ้าไม่ชนก็จะดึงกลับก่อนนะรอดูนะครับ วัดใจกับตลาดหน่อยตรงนี้นะครับ เราไปดู M1 กันหน่อยโครงสร้างราคานะครับใน M1 นะ M1 เนี่ยถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ยคือเขาพร้อมที่จะวิ่งขึ้นเคลียร์ละนะครับหลังจากมีการที่แบบเทลงมาเรื่อยๆมาไม่มีการที่แบบวิ่งขึ้นเคลียร์เลยนะเขาจะวิ่งขึ้นเคลียร์ตอนไหนเขาจะวิ่งขึ้นเคลียร์ตอนก่อนเปลี่ยน time frame อะไรเงี้ยนะครับอีกประมาณ 6 นาทีเห็นปะโอเคนะครับราคาเริ่มมีการดันกลับขึ้นมานะหน้าที่ของเราก็คือรอนะครับโอเคนะเปลี่ยน time frame มาประมาณ 3 นาทีนะครับ day วันนี้เนี่ยเขาวิ่งไปชนต้านเรียบร้อยแล้วนะสำหรับผมมันคือการ confirm แล้วนะเนี่ยไอชนต้านอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมองว่าตลาด กลับเป็นฝั่ง buy แล้วนะแค่ลงมาเคลียร์เฉยๆเนี่ยชนต้านใช่ไหมครับไม่ได้ไปเคลียร์ถึงไส้อะดังนั้นเนี่ยการลงมาคือการลงมาเคลียร์แล้วก็โซนนี้คือ 61.8% ของทั้งใบอะนะครับดังนั้นการที่จะเด้งขึ้นไปก่อนเพื่อเคลียร์ตัว liquidity เนี่ยหรือว่าการเคลียร์ stop loss เนี่ยเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้สูงเลยนะจากประสบการณ์ของผมนะครับถ้าเป็นทรงแบบเนี้ยดังนั้นรอนะครับฝั่ง buy นะครับกำลังจะเข้าสู่แดนฟ้าแล้วนะทรงนี้ถ้าฟ้านี่มันจะฟ้ายาวเลยเนี่ยนะมีใครฟ้าแล้วบ้างครับคือ H1 เนี่ยสำหรับผมผมมองว่าหลอกให้คน sell โดยไม่ทำไส้ครับแล้วก็ดึงกลับไอ้อย่างเงี้ยคือแสบมากๆเลยนะเคยโดนมาแล้วไงนะเลยรู้นะ M1 เนี่ยเขาเข้าไปสู่โซน super bullish trend นะครับเกยเส้นบนเมื่อไหร่นะครับรอบินเลย TP เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรารอปิดมือด้วยกันนะอ่ะเริ่มมาแล้ววะเนี่ยนะ Fear of Missing Out ของเรานะครับเราจะทำการ ปิด position นะครับ อ่ะ ปิดโซนนี้ก่อน ชุดแรก คำสั่งจำนวนมากนะครับ ปิดสถานะทั้งหมดนะ กดทีเดียวแล้วออเดอร์จะหายไปนะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ เมื่อกี้เราปิดไป 1,131 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เห็นไหมว่าเขามาตามคาดเลยนะ นี่นะ พอเราปิดปุ๊บนะ เข้าสู่โซน super bullish trend เลยนะ